เอาแล้วเอาแล้วจนกระปิวยูวละเอาอยู่

อุ้ยเอองานดิอย่างป้าพักบุ้งด้วยวเจ็ดเจ็ดโอ้ยมานที่ทันยังมาทันตัวนี้เนี่ยโอ้ยอีกหน่อยนออนหน่อยกัวนี้อีก มันติดตายก็มันติดแขนตายน่าของอ่ะเฮ้ยตัวทอนนี่แล้วเก็บตัวงามก่อนเฮ้ยก็ของกได้ไหมจุ่มกลือเยอะจัดหน่อย